สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็ พาน้องมะนาวไปงานบุญนะที่บ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีนะ นี่ วันนี้มากับ นี่ ทีมงานรถหล่อ เมืองสุรินทร์ครับ งานนี้มากันเยอะครับน่าจะเป็น100 คันนะผมยังไม่ถึงหน้างานเลยนะครับนี่ โอ้ มีแต่รถไฟเลย โอ้โห อันนี้ทีมงานจากสุรินทร์นะ นี่ มีแต่รถหล่อครับ เซลฟี่ก่อนนะเซลฟี่อยู่ปตทครับปตท ก่อนจะถึงแยกทางพาดนะครับนี่โอ้โห หมอบูนหมอบูน นี่ดูท่อเขาดิโคตรโหดอ่ะ เอ๊ โหดไม่โหดดูเอาครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ดินนะ เพราะว่างานนี้ เขาเน้นดินนะถม สร้างโดมนะครับ งานนี้ก็เป็นงานบุญ เพื่ออะไรงานเพื่อน้องๆครับงานเพื่อน้องๆนะ งานนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับเดี๋ยวพาไปชมหน้างานแต่ก่อนเข้างานเราก็ รีวิวก่อนเข้างานนะครับ งานนี้เขาจัดทั้งวันนะ มีการถมดิน นะครับทั้งวัน นี่ เสียฟูมครับเปลี่ยนแนวแล้วนะเสียฟูมนี่ เปลี่ยนแนวแล้ว จากยุ่นกลายเป็นรถไฟ สับ กับ เสียพีหนีก็เจิงนะ โอ้โห อันนี้ก็ส่งรถไฟนะ เอา เปิด ก่อนเปิดก่อนขยับคันโน้นมาขยับมาขยับมานี่ ขยับมาด้วยกัน คนขับไปไหนวะ คนขับน่าจะเข้าห้องน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวให้ขยับมาถ่ายรูปก่อน จอดได้ไหมวะ รถผมก็โอ้โหไม่ได้ล้างเลย กลับจาก งานบุญที่ ร้อยเอ็ด ไม่ได้ล้างเลยครับ สภาพ แต่ก็ไม่เลอะเท่าไหร่นะพอดูได้พอดูได้ เฟืองช้าโอ้โหวิ่งไกลกินน้ำมันชิบเลย เอ้ยเฟืองเร็วแต่เกียร์ช้าครับ โคตรกินเลย เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นนะ นี่ครับคนขับครับเสียกล้องครับ รถเองไม่เอามานะ สวัสดีครับผม โอ้ กิโลมานี่
200ครับ
200เหรอว้า200โล ของผมก็100กว่าโลอ่ะ100โอ้150โลมั้ง ขอจอดแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ จอดได้อยู่ หวอเราก็ดังหวอเราก็ดัง แต่ แตรหน่อย ได้ยินไหม แตรได้ยินไหม แตรอะ เพราะว่าในงานมันต้องลั่นดิแตรได้ยินไหม แตรได้ยินไหม
ยกกันชนครับ
ฮะ
นายกยกกันชน
แตรนะ
กันชนอ่ะ
กันชนตรงนี้
อ๋อ
ไหนลองกดดูดิ อีกปุ่มหนึ่งอีกอันหนึ่ง ไหนอ่ะ กดดูดิ นี่กันชน วาง โอเค แตร ของเล่นมันต้องมีแตรเจอยัง เฮ้ยนะคะ โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง มีของเล่นมีหวอมีแตรครับ เพราะงานนี้เขาจัด ถึงประมาณ 2-3 ทุ่มครับ ไม่รู้ว่ามากันหมดหรือยังนะทีมงานเสียน นี่ก็เสียโดม งานนี้รถน่าจะประมาณ200คันได้นะ สนามจอดจะพอหรือเปล่า เอาอีกคันอยู่นู่นไม่เอามาจอดนะ อ้าวมาแล้วมาแล้ว ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ โอ้ก็10คันนะเฉพาะสุรินทร์นี่ เฉพาะที่จอดตรงนี้นะ10น่าจะ10คันได้ ดูนะ มาแล้วนั่น เสียดายจอดตรงนี้ไม่ได้เว้ย กระบะจอดก่อน ไปเดี๋ยวเราจะไปที่บ่อดินกันครับ รวมด้วยช่วยกันครับนี่คนละไม้คนละมือนะครับ
เรามาจากศรีสะเกษ
แต่ละคันแม่ โหดโหดทั้งนั้นครับ เดี๋ยว มาด้วยกันนี้ โอ้ รถเสียฟูแม่สุดจัดเลยว่ะ โหดแท้โหดแท้ ขออีกหน่อยดิ เอาอีกไหม แต่ดีครับ โอริน โอ้ร็อกกี้ร็อกกี้ โอ้ โอ้อินตาก็เอาไปทั้งหมดก็พอแล้วมั้งไง ประมาณนี้นะ แซงได้แซงเลย โอ้เฉพาะโซนสุรินทร์ก็มากันเยอะครับ แต่นี่ก็อยู่โซนสุรินทร์นะ โซนสุรินทร์เหมือนกัน โอ้โหแต่เราลงพวกเลยมีแต่รถไฟ <laughs> ไม่เป็นไร หัวใจเราก็หัวใจเดียวกันนั่นแหละ รถแต่งไม่แต่งก็หัวใจเดียวกันนะสายบุญ
เรือไหนเนี่ย เรือนี่ดิ
เจอกันใหม่ครับที่บ่อดินครับ เอาบ๊ายบายครับผม